วิธีพับเหรียญโปรยทานหมวกคุณหนูตัดริบบิ้นความยาว 26 นิ้ว 4 เส้น ริบบิ้นนั้นเราจะแบ่งครึ่ง หมวกที่ได้จะมีขนาดเล็กน่ารักนะคะ จับริบบิ้นมาทำเป็นฐาน 4 ดึงริบบิ้นให้กระชับ เบี่ยงริบบิ้นไปตรงช่องว่างด้านข้าง จับทับกันไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 4 สอดเก็บตรงช่องว่างของริบบิ้นเส้นที่ 1 นะคะ ปัดริบบิ้นขึ้นด้านบนทั้งหมด วางเส้นริบบิ้นทับกัน โดยเส้นที่ 1 จะอยู่ด้านล่าง เส้นที่ 2 3 4 จะอยู่ด้านบน เบี่ยงริบบิ้นเส้นที่ 1 ที่อยู่ด้านหน้า เบี่ยงลงด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นไปทับแทน ด้านบนให้เป็น 4 เส้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนริบบิ้นเส้นด้านล่างหมด จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เบี่ยงลง เส้นที่ 2 จะสอดตรงช่องว่างใกล้ช่องที่เราเบี่ยงนะคะ เส้นที่ 3 สอดเข้ารูเดิมแล้วให้โผล่ตรงช่องถัดไป เส้นที่ 4 ก็เหมือนกันค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับเพียงเล็กน้อย กลับด้านริบบิ้น ต่อไปเราจะสอดข้ามริบบิ้นนะคะ สอดไปทางด้านซ้ายข้ามไป1หลัก แล้วสอดลงตรงริบบิ้นช่องที่ 2 นะคะ ข้ามริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านข้างไป แล้วสอดลงตรงช่องที่ 2 ดึงขึ้น ทำแบบนี้ไปจนครบทั้ง 8 เส้นค่ะ บีบด้านข้างให้พอง แล้วตวัดริบบิ้นทั้งหมดไปทางด้านขวา ค่อยๆดึงเส้นให้กระชับเท่ากันค่ะ ใส่เหรียญขั้นตอนนี้ หันปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน ต่อไปเราจะเบี่ยงริบบิ้นนะคะ เบี่ยงริบบิ้นไปทางด้านซ้าย โดยเราจะข้ามริบบิ้นไป2หลักค่ะ เส้นต่อไปเราจะเบี่ยงลงไป แล้วจับริบบิ้นเบี่ยงลงตรงช่องถัดไป โดยไล่จากทางด้านซ้ายไปนะคะ ทำไปจนเหลือริบบิ้นด้านบน2เส้น จับริบบิ้นเส้นด้านซ้าย สอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ใกล้กับเส้นที่เราเบี่ยงลงค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้ารูเดิมโดยให้โผล่ตรงช่องถัดไป เสร็จแล้วดึงเส้นให้กระชับเท่ากันค่ะ ตวัดปลายริบบิ้นขึ้นด้านบน สอดเก็บปลายทั้งหมด เมื่อทำจนครบ8เส้นแล้ว ดึงริบบิ้นให้แต่ละเส้นกระชับ หันปลายริบบิ้นทั้งหมดขึ้นด้านบน จับริบบิ้นเส้นไหนมาก็ได้ พับลงแล้วพับขึ้น จับปลายเข้ามาสอดช่องด้านซ้ายริบบิ้นที่อยู่ข้างกัน โดยเราจะสอดข้ามริบบิ้นไป3หลักค่ะ โค้งริบบิ้นลงด้านหน้า แล้วตวัดปลายขึ้น สอดลงตรงช่องด้านข้างของริบบิ้นที่อยู่ด้านซ้าย โดยเราจะสอดข้ามไป3ช่องนะคะ ทำเหมือนเดิมไปจนครบทั้ง8เส้นค่ะ เสร็จแล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ ค่อยๆดึงแบบเบามือนะคะ กลับด้าน สอดเก็บปลายริบบิ้นโดยเราจะสอดไปตามแนวนะคะ สอดขึ้นไปจนครบทั้ง8เส้นค่ะ ตัดริบบิ้นออกทั้งหมด ต่อไปตกแต่งเพิ่มเติม วันนี้จะใช้สร้อยลูกปัดตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ติดด้วยกาวแบบร้อนนะคะ ติดดอกไม้เพิ่มเติม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ